ไอ้จังเนี่ยรถหน้าจอ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาววยะมาตาลาค่ะ เรียนอยู่กศนตำบลคอลอตันหยงอำเภอ Nongjik จังหวัดปัตตานี ระดับม.ปลายค่ะ วันนี้ดิฉันมาแนะนำหนังสือน่าอ่านเรื่องการออกกำลังกายคลายเครียดค่ะ การออกกำลังกายคลายเครียดเล่มนี้จะช่วยให้ผู้อ่านได้ค้นพบท่าออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับตัวเองสามารถคัดสรรท่าออกกำลังกายให้บุคคลอันที่รักมีความสุขที่ได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงค่ะ
อะไรครับอะไรครับ
ถ้ามีใครสนใจไปอ่านหนังสือได้ที่ห้องสมุดกสห้องสมุดอำเภอ Nongjik จังหวัดปัตตานีค่ะ
จะสมัครเรียนจะมาอรบ สมัครเรียนมาจากไหนนี่หมู่แปดใช่ไหม
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปอัน